ครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับกับ เครือข่ายนะครับชาวชุมชนคนแมลง ทั้งหมดเลยนะครับทุกองค์กร วันนี้ ทางทีมงานของชาวชุมชนคนแมลงจากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง 8.1 ก็จะมาแนะนำนะครับสาธิต วิธีการใช้ เครื่องพ่นสารเคมี ชนิดฝอยละเอียดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับเครื่อง ฟอนแทน ULV นะ ที่ ใช้ระบบ พลังลม หรือว่าแรงลมที่มีความดันสูงความเร็วสูงไป เป่าให้สารเคมีที่ถูกปล่อยออกมา แตกตัวเป็นละอองละเอียดเล็กๆที่สามารถจะลอยอยู่ในอากาศได้นานนับชั่วโมงเพื่อที่จะไปสัมผัสกับ แมลงบิน นะครับก็คือยุงตระกูลของยุง หรือว่าแมลงวันที่เป็นพาหะ ที่นำโรคเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุข ก่อนอื่นก็คือวันนี้ เครื่องพ่นฟอนแทน ULV นะตัวนี้ ก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับระบบการทำงาน ส่วนประกอบของเครื่องวิธีการใช้ วิธีการติดเครื่อง หรือการเตรียมความพร้อมนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ได้ทราบกันก่อนอื่นเรามารู้ ลักษณะการทำงานของเครื่อง หรือว่าส่วนประกอบของเครื่องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีระบบของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์2จังหวะ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ต้อง ผสมเป็นน้ำมันผสม หรือสมัยก่อนก็จะให้ผสมออโตรุ เพราะว่าเป็นเครื่อง2จังหวะมันไม่มีระบบ น้ำมันเครื่องหล่อลื่นเครื่องยนต์ ถ้าเราไม่ผสม เข้าไป จะทำให้ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์นี้ไปไม่รอดก็คือเครื่องจะพังนะครับลูกสูบจะติด ใครรู้ก็แรงม้านะครับก็จะได้ประมาณ 1.5 ถึง 2 แรงม้า นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัว ก็คือชุด โรตารี่ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น นะก็จะเป็นเขาจะมีทั้งระบบพัดลม ในการที่จะ ทำให้ละอองสาร ที่จะทำให้สารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาเป็นละอองละเอียดเล็กๆได้เหมือนกันแต่เครื่องชนิดนี้จะใช้ระบบโรตารี่ นะ ก็จะ สร้างกำลังแรงลม เพื่อที่จะทำให้สารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาที่หัวพ่นนะครับมาสัมผัสกัน ก็จะเป็นละอองละเอียดเล็กๆแล้วก็จะถูกเป่าออกไปนะครับให้สัมผัสกับ แมลงที่บินอยู่ในอากาศ ก็จะทำให้แมลงบินนั้นได้สัมผัสกับสารเคมี แล้วก็จะทำให้แมลงตายนะครับเครื่อง ที่มาตรฐาน ก็จะต้องมีหัวควบคุมอัตราการไหลให้คงที่ ถ้าเครื่องตัวไหน ไม่มีหัวควบคุมอัตราการไหลให้คงที่แล้ว ปริมาณของละอองสารเคมีหรือว่าขนาดของละอองสารเคมีที่ถูกผลิตออกมา ก็จะไม่มี ประสิทธิภาพในการฆ่าแมลงบินได้เพราะว่าขนาดอาจจะใหญ่เกินขนาด หรืออาจจะเล็กเกินไปไม่สามารถที่จะลอยอยู่ในอากาศได้นานเพื่อที่จะต้องสัมผัสกับแมลงที่บินอยู่นะครับ จบไหม